ประเทศเราอะชินกับเรื่องอะไรแบบนี้ เรามองเป็นเรื่องธรรมดา เรามองเป็นเรื่องว่าใครๆก็โดน ก็อยู่ในแสงนี่ อยู่ในแสงดาราก็โดนทำไมต้องซีเรียสเรื่องอะไรพวกนี้ จริงๆผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกอย่างที่บอก ผมปล่อยวางได้ แล้วก็ผมก็เอาเรื่องที่ดีมาพัฒนา
อืม
ซึ่งมันก็ดีกับตัวผม แต่ว่ามุมมองของคนที่รักวงการนางงามแล้วกันพี่ ผมประกวดมา2เวทีละ
อืม
วันที่ผมประกวดเวทีแรกเนี่ย แล้วผมไม่ได้อะ ทุกคนอยากให้ผมกลับมา วันนี้พอผมกลับมา ผมมาทำหน้าที่ในตัวแทนของประเทศไทย แต่ผมกลับได้รับคอมเมนต์เหยียดหยามความเป็นมนุษย์ของผม จริงๆมันเสียใจนะพี่ เมื่อไหร่สิ่งที่ผมทำมันถึงจะถูกใจ ผมก็ไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นอะเพราะผมก็รู้ว่าเรามีครอบครัวที่รักเรา เรามีเพื่อนฝูงที่พร้อมที่จะ support เรามีสปอนเซอร์ เรามี connection ต่างๆ แต่ในมุมของคนรักวงการอะพี่ รู้ไหมถ้าเราอยากได้ตัวแทนที่ดีของประเทศอะครับ ถ้าเราอยากได้คนมีโปรไฟล์ที่ดี คนที่มีการศึกษาที่ดี
อืม
คนที่มีฐานะที่ดี มีหน้าตาที่ดี มาประกวดอะคนพวกนี้เขาอยู่ในจุดที่ชีวิตเขาอะมีทุกอย่างพร้อมอยู่แล้ว มั่นคงอยู่แล้วทำไมเขาถึงต้องมาประกวด เพื่อมาเป็นขี้ปากให้กับคนที่ไม่รู้จักเขาโดยเนื้อแท้ด้วยซ้ำใช่ไหมพี่
ก็จริงว่ะ
เราไม่จำเป็นต้องลดตัวเพื่อให้คนที่ไม่รู้จักเราอะ
อืม
มานั่งด่าเราในสิ่งที่เราอาจจะเป็นหรือไม่ได้เป็นก็ได้ มันบ่งบอกถึงคนไทย ส่วนมาก ไม่มีการศึกษา